Yamaha R6 ครับเลิกผลิตไปแล้ว ต้องถูกแทนที่ด้วยรถ รุ่นอื่น อะไหล่จะยังมีอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ ICE BIKE SHOP Channel ใน EP นี้ครับเราไม่ได้จะมาขายรถแล้วนะครับสำหรับ Yamaha R6 ครับ วันนี้เขามีเจ้าของแล้วนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าเจ้าของอยู่ที่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับว่าเราจะนำรถคันนี้ไปส่งให้ใครและที่ไหนนะครับ วันนี้ครับเรามาแนะนำสำหรับรถ Yamaha R6 ครับเลิกผลิตกันไปแล้ว เนื่องจากนะครับค่ามาตรฐาน Euro 5 ไม่ผ่าน ทำให้เครื่องยนต์บล็อกนี้ครับ ต้องถูกยกเลิกการผลิตไป สำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับที่ผมมารีวิวและมาพูดณจุดนี้ไม่ได้อ้างอิงจากเว็บไซต์ใดๆเลยนะครับเป็นความคิดส่วนตัวและข้อมูลที่ส่วนตัวแล้วนั้นได้อ่านมา ทำให้เข้าใจได้ว่า Yamaha R6 จะต้องถูกแทนที่ด้วยรถ รุ่นอื่นนะครับก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นพัฒนาในเรื่องของ R1 แทนเลย นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ค่ามาตรฐานนั้นผ่านแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ อยากจะมาแนะนำนิดนึงว่า ทำไมค่ามาตรฐานจึงไม่ผ่านนะครับ ส่วนตัวแล้วรถมีกำลังเครื่องค่อนข้างดีมากเลย ในการที่ผมได้ขับขี่มาแล้วนั้น สัมผัสได้ครับถึงขุมพลังถึงแม้ว่าจะอยู่ในคลาสแค่ 600 ซีซี ก็ยังยกให้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับสำหรับในคลาส 600 ซีซีในเรื่องของความแรงและยิ่งโฉมนี้ครับสปอร์ตสุดเท่ หาไม่ได้ที่ไหนแล้วครับ Yamaha R6 ครับ และที่สำคัญครับ รถ บางท่านที่ซื้อไปแล้วนะครับเป็นห่วงว่าเอ๊ะ เลิกผลิตไปแล้ว อะไหล่จะยังมีอยู่หรือเปล่า ผมตอบณจุดนี้เลยครับ จากข้อมูลที่ได้หามาครับอะไหล่ สแปร์ไว้ไม่ต่ำกว่า10 ปีข้างหน้าแน่นอนนะครับที่ศูนย์นะครับ รวมถึงถ้าใคร ชอบแล้ว แต่เอ๊ะเอามือหนึ่งหรือมือสอง มือหนึ่งครับที่ศูนย์ยังคงมีขายครับจนกว่ารถจะหมดศูนย์นะครับ หรือถ้าหากอยากได้รถที่มีของแต่งมาแล้วผมแนะนำครับรถมือสอง ยิ่งท่านนึกถึงรถบิ๊กไบค์มือสองแนะนำครับ ICE BIKE SHOP ของเรานะครับ คัดรถมาอย่างดีมีคุณภาพรับประกันนะครับทั้งมีการกอไมล์มามีอุบัติเหตุครับทางเรารับคืนเต็มจำนวน สำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับ Yamaha R6 พูดกันต่อเลยสำหรับข้อดี ในเรื่องของราคาส่วนตัวแล้วผมยังคงคิดว่า 300,000 ต้นๆเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับราคาไม่ได้แพงมากและที่สำคัญครับ ผมจะบอกให้ว่าเป็นทริคเล็กๆสำหรับรถที่เลิกผลิตไปแล้วแต่ว่าความสวยยังสวยอยู่ Yamaha R6 ครับราคาจะลงแบบว่าช้ามากนะครับปีนี้อาจจะ 300,000 ต้นๆนะครับปีหน้าก็อาจจะไม่ต่ำกว่า 200,000 ปลายๆมาก นะครับถึงแม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ความสวยครับ ยังคงอยู่และถือว่า เลิกผลิตไปแล้วมันก็จะเป็น limited นะครับ หรือผมคิดในใจอีกมุมหนึ่ง อาจจะมีการผลิตแต่ไม่สามารถนำมาจดทะเบียนได้หรือเปล่า อาจจะไปในทางของ racing เลยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่อยากจะฝากครับข้อดีก็คือ1ครับถ้าท่านมองหารถ 300,000 ต้นๆครับ Yamaha R6 ครับ ให้โหมดการขับขี่มาถึง3โหมดด้วย ที่สำคัญครับ Traction Control นะครับรวมถึงระบบเบรก ABS นะครับมีมาให้ครบๆเลย และเครื่องยนต์ครับปล่อยพลังมาแบบเต็มที่นี่คือสาเหตุครับที่ทำให้ไม่ผ่านมาตรฐาน Euro 5 ใครที่กำลังมองหาอยู่ครับลองเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียกันนะครับส่วนตัวแล้วผมยังคิดว่า R6 ครับยังเป็นรถที่น่าเล่นอยู่ ทิ้งท้ายครับสำหรับเจ้าของรถคันนี้ครับถ้าท่านดูอยู่ฝากไว้ด้วยสำหรับของแต่งครับและบริการ ตรวจเช็ค service สภาพรถครับ Pit and Part by ICE BIKE Shop เราเปิดให้บริการแล้วครับเรามีอะไรมาบริการครับหลายรายการเลยไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกครับ ปั๊มเบรกแต่งมือ2ครับราคาย่อมเยานะครับเรามีบริการติดตั้งให้ด้วย และก็ที่ขาดไม่ได้ครับกันสะบัดครับ Hyper Pro RSC Laser ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย มือ2ราคาไม่แพงครับจับต้องได้ทักมาสอบถามกันก่อนตัวนี้มีไหมใส่ได้หรือเปล่ามีขาไหม ลองทักกันมาครับเรายินดีให้บริการสำหรับทุกท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ครับ ฝากไว้เป็นข้อคิดครับสำหรับ Yamaha R6 วันนี้ถึงแม้คันนี้จะขายไปแล้วนะครับคันหน้าผมจะหาคันที่สวยๆมาให้บริการอีกถ้าไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ และเราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับเชียงราย นี่เองครับที่เราบอกว่าจะมาส่ง Yamaha R6 กันวันนี้ ฝากไว้ด้วยครับรถสวยๆนึกถึง ICE BIKE SHOP ครับผมและที่สำคัญมากกว่านั้นที่ลูกค้า มีรถอยู่แล้วนะครับแต่อยากจะเปลี่ยนเอามา turn กับเราครับเราให้ราคาสูงครับผมและฝากติดตามคันต่อไปครับ CBR 650R ครับจากร้าน ICE BIKE SHOP เป็นอย่างไรบ้างครับ
สุดยอดเลยครับคันนี้สมคำล่ำลือครับผมเชื่อถือได้ครับว่า สวยจริง ๆ ครับผมกับร้าน ICE BIKE SHOP สุดยอดจริงๆครับการันตีเลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม